ครับยกที่สองครับ <Okay. S 1> ผู้เอกสินมวยไทยพลังใหม่ครับแดงยอดสดาสอสไม้นำเงินประตักเอกสินบิมมายไครับแต่งเกมยกที่2กันต่อครับ,แบ,บแบบ กจบในายกที่2ครับเป็นปตเอกชินบีมวยไทยครับชนะนอกยอดกฤษดาตอกนกายครับยกที่2ครับผู้เอกศึกมวยไทยพลังใหม่ครับ โอ้ยวันนี้มันมาโหดจังเลยอ่ะฮะมายกมาตั้งคู่เลยเหรอยกยังไงยังไงแทนตั้งคู่อาทิตย์หน้าอ๋อก็คือยกมาแทนตัいい้งคู่มาช่วงวันนี้คิดไหมว่าจะจะเตะขาล็อกได้เนี่ยฮะไม่ไม่คิดเพราะอะไรจะไม่คิดน่าจะเบียดเบียดไปเรื่อยใช่ไหมสไตล์เดียวกันอ๋อโอ้โหเข่ามากเลยเกมมันน่าจะสนุกกว่านี้นะ แต่ว่าจังหวะอย่างว่าพอเราเราเจาะยางไปเย่อกีฬาเขาก็เจ็บไปนะรู้ตัวหนึ่อาทิตย์ที่ซ้อมได้แค่ไหนคือซ้อมอะไรเรื่อยๆคือแล้วก็มาเล่นแล้มาเล่นช่วงยุนช่วงวันไหนช่วงสีอ้าวันสุดท้ายไม่รู้แล้วปกติเล่นประมาณกี่วันถ้าสมมติว่ามีรายการก็สิบวันสามสี่วันแล้วสภาพร่างกายตอนนี้ประมาณกี่ยรตเต็มครับดีครับพร้อมอยู่ตลอด จังหวัดที P ่เตะเขาเนี่ยที่จังหวัดที่ที่น็อกกันนะจังหวัดนั้นเราย้ำๆเราคิดว่าเขาเขาจะทนได้ไหมโดนเขาเดาเลยครับพี่ก็ไม่หยุดเลยโอ้แต่จะรู้เลยใช่ไหมเอออัดฉีดมั้ยครับวันนี้ไม่รู้เหนกันมันเร็วไปยกแล้วเกมจบเร็วอย่างนี้เป็นไงบ้างพอใจไหมโอ้ไทยเราจบเลยว่าช่วงนี้จะไม่ได้เยอะเพราะว่า ไม่เยอะเลยไม่ห่ที่อ่ะวันนี้ทําสําเร็จละไหนจะขอบคุณใครบ้างวันนี้อ่ะขอบคุณคุณพลังใหม่แล้วก็นั่หัวแล้วก็อ่ะโอเคทีเดียวครับผมต่อกันอีกไปแล้ว